พระบำรุงราษฎร์ จุมมณี
ประวัติและความสำคัญ พระบำรุงราษฎร์หรือที่รู้จักในชื่อ ท้าวธรรมกิติมา เกิดเมื่อพศ สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ณ เมืองอุบลราชธานี เป็นบุตรของพรหมราชวงศา หรือกุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานีคนที่สาม และเป็นหลานของเจ้าพระยาประทุมวรราชสุริยวงศ์ ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานี
พระบำรุงราษฎร์จุมมณี เป็นข้าราชการในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ได้รับแต่งตั้งจากทางการสยาม ให้มาดูแลและปกครองพื้นที่ในแถบลุ่มแม่น้ำมูล มีบทบาทสำคัญในการย้ายบ้านโพนเมือง มาสู่พื้นที่ตั้งเมืองพิบูลมังสาหารในปัจจุบัน
การตั้งแปลงเมือง เดิมพื้นที่แถบนี้มีชุมชนดั้งเดิมเรียกว่า บ้านโพนเมือง ตั้งอยู่ใกล้บริเวณริมแม่น้ำมูล เมื่อราวพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ด พระจูมณีได้รับคำสั่ง ให้ย้ายชุมชนไปยังพื้นที่ใหม่ที่สูง และปลอดภัยจากน้ำหลาก เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของราษฎร ท่านได้ตั้งถิ่นฐานใหม่ และตั้งชื่อว่าบ้านก่อ ต่อมาได้พัฒนาเป็นเมืองพิบูลมังสาหาร บทบาทในการพัฒนาเมือง เป็นผู้นำการสร้างถนน การวางผังหมู่บ้าน และการติดต่อกับส่วนกลาง สร้างความสงบสุขให้กับราษฎร โดยจัดระเบียบการปกครองท้องถิ่น และประสานความสัมพันธ์กับเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพ มีบทบาทสำคัญในการนำระบบราชการเข้าสู่พื้นที่ชนบทในยุคนั้น
ความเชื่อทางคติชนวิทยาเกี่ยวกับพระบำรุงราษฎร์หรือจูมมณี ชาวบ้านเชื่อว่า พระบำรุงราษฎร์หรือจูมมณี เป็นดวงวิญญาณผู้คุ้มครองเมืองในฐานะเจ้าผู้ก่อเมือง หรือผีเจ้าที่ ผีเมือง ท่านถูกยกย่องในลักษณะบรรพชนผู้มีบุญ ซึ่งมีฤทธิเดชและสามารถบันดาลความเจริญ หรือภัยพิบัติได้ หากไม่ได้รับการเซ่นไหว้หรือเคารพบูชาอย่างเหมาะสม
พิธีบวงสรวงการสืบทอดสายสัมพันธ์กับอดีต พิธีบวงสรวงพระจูมณีในแต่ละปี ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมรำลึกทางประวัติศาสตร์ แต่มีนัยยะทางคติชนว่า เป็นการเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ การทำพิธีประกอบด้วย การตั้งเครื่องบวงสรวง เช่น หัวหมู เหล้า ข้าวปลาอาหาร มีการเชิญวิญญาณของพระจูมณีให้มารับเครื่องเซ่น และขอพรให้เมืองสงบสุข พืชผลอุดมสมบูรณ์ พระจูมณีกับความเชื่อเรื่องบุญคุณและความกตัญญู ชาวบ้านเชื่อว่าผู้ที่ทำความดีหรือสืบสานงานพระจูมณี เช่น ครู นักเรียน ข้าราชการในท้องถิ่นที่ร่วมงานบวงสรวง หรือบำเพ็ญบุญจะได้รับพร ความสำเร็จ และความร่มเย็น ในทางกลับกัน ถ้าไม่เคารพหรือพูดจาหมิ่นประมาท อาจประสบอุปสรรคหรือเคราะห์กรรมตามความเชื่อพื้นบ้านว่า ไม่เคารพบรรพบุรุษ พระจูมณีกับสถานะเทพารักษ์ท้องถิ่น ภายหลังจากยุคผีบรรพบุรุษ พระจูมณีเริ่มถูกยกสถานะให้คล้ายกับเทพารักษ์ท้องถิ่น มีการสร้างอนุสาวรีย์ให้ผู้คนกราบไหว้ ขอพร โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ครอบครัว การสอบ การรับราชการ และความมั่นคงของบ้านเมือง
ความเชื่อเชิงพิธีกรรมร่วมสมัย ปัจจุบันมีการผสมผสานความเชื่อแบบดั้งเดิมกับความทันสมัย เช่น การเชิญร่างทรงหรือผู้นิยานมาร่วมพิธี การจุดธูปขอพรตามจำนวนเฉพาะ เช่น เก้า ดอก หรือ สิบหก ดอกตามความเชื่อเรื่องเลขมงคล การบนบานศาลกล่าว แล้วแก้บนด้วยการฟ้อนรำ หมอลำ หรือแกงข้าวใหญ่ถวายตามที่ได้บนไว้
ขอกล่าวคำสดุดี แด่พระบำรุงราษฎร์จูมณี พระบำรุงราษฎร์จูมณี นามเดิม เจ้าธรรมกิติกา วงเล็บจูมณี หรือท้าวธรรมกิติกา เกิดณเมืองอุบลราชธานี ศรีวนาลัยประเทศราช จังหวัดอุบลราชธานีในปัจจุบัน ในปีพศสองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก เป็นบุตรของพระ พรหมราชวงศา วงเล็บอุทอง เจ้าเมืองอุบลราชธานี คนที่สาม กับหม่อมหมาแพง มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสี่คนคือ นางคำสาว ท้าวโพธิสาราชวงเล็บเสือ ท้าวศรีฐานวงเล็บสาม และท้าวธรรมกิติกา จุมณี พระบำรุงราชจุมณี เป็นหลานของพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช และเป็นเหลนของเจ้าพระตา เจ้าผู้ครองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน จังหวัดหนองบัวลำพูในปัจจุบัน ซึ่งสืบเชื้อสายมาจากเจ้าปางคำ แห่งราชวงศ์เสียงรุ้ง สิบสองปันนา ชีวิตครอบครัวพระบำรุงราชจุมณี มีภรรยาสามคน และบุตรสิบห้าคน สืบเชื้อสาย เจ้าพระปทุมวรราชสุริยวงศ์ ผ่านทางสายสกุล สุวรรณโกศ พระบำรุงราชจุมณี หรือท้าวธรรมกิติกาจุมณี ท่านเป็นบุคคลที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด มีความเข้าใจในระเบียบราชการธรรมเนียมการปกครอง จนเป็นที่ไว้วางใจของพระ พรหมราชวงศาอุทรเจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชคนที่สาม ตลอดจนคณะกรมการเมือง เห็นว่า มีความเหมาะสมที่จะตั้งเป็นเจ้าเมืองปกครองอาณาประชาราษฎร์ ให้มีความร่มเย็นเป็นสุข ในปีพศ สองพันสี่ร้อยสอง พระพรหมราชวงศาอุทร เจ้าเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชคนที่สาม เห็นว่า ในจำนวนบุตรทั้งหมดนั้น มีหลายคนซึ่งพอจะเป็นเจ้าเมือง ทำราชการแก่บ้านเมืองได้ จึงได้มอบหมายให้ ท้าวธรรมกิติกาจุมณี ท้าวโพธิสาราชเสือ ท้าวศรีฐานสาม ซึ่งทั้งสามคนนั้นเป็นพี่น้องร่วมมารดาเดียวกัน และท้าวขัตติยะ ผู ซึ่งเป็นน้องต่างมารดา ร่วมปรึกษาหารือราชการงานเมือง เมื่อเป็นที่ตกลงกันแล้ว จึงสั่งจัดการให้หาเรือและคนชำนาญร่องน้ำเพื่อหาสถานที่สร้างเมืองใหม่ โดยล่องเรือไปทางทิศตะวันออกตามลำแม่น้ำมูล จนถึงบริเวณบ้านสะพือ ได้จอดเรือและข้ามไปสำรวจภูมิประเทศฝั่งขวาแม่น้ำมูล ทิศตะวันตกของแก่งสะพือ เมื่อเห็นว่า ภูมิสถานเหมาะแก่การตั้งเมือง จึงได้ทำการบุกเบิกป่าตั้งแต่บริเวณแก่งสะพือ ไปถึง บุกโมง ให้พอที่จะตั้งบ้านเรือนได้ สามสิบถึงแปดสิบ ครอบครัว พระพรหมราชวงศากุทองเจ้าเมืองอุบลราชธานีในขณะนั้น จึงได้จัดราษฎร เข้าไปอยู่หลายครอบครัว พร้อมทั้งให้ท้าวชัยมงคล และท้าวอุทุมพร ซึ่งเป็นญาติลงไปอยู่ด้วย และตั้งชื่อว่า บ้านกว้างลำชะโด เนื่องจากบ้านนี้ตั้งอยู่ในย่านใจกลางของสองลำห้วยคือ ห้วยกว้าง อยู่ทางทิศตะวันออก และห้วยชะโด อยู่ทางทิศตะวันตก ปีพศสองพันสี่ร้อยหก เมื่อท้าวธรรมกิติกาจุมมณีได้ตั้งบ้านกว้างลำชะโดขึ้นแล้ว ต่อมามีราษฎรเข้ามาอาศัยอยู่หนาแน่นขึ้นพอที่จะตั้งเป็นเมืองแล้ว จึงได้จัดสร้างศาลาว่าการขึ้นที่ริมฝั่งแม่น้ำมูล แล้วรายงานไปยังพระ พรหมราชวงศากุทองเจ้าเมืองอุบลราชธานี ซึ่งก็เห็นชอบด้วย จึงมีใบบอกกราบเรียนไปยัง เจ้าพระยากำแหงสงคราม เจ้าเมืองนครราชสีมานำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ยกบ้านกว้างลำชะโด เป็นเมืองพิบูลมังสาหาร เมื่อวันอาทิตย์แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองปีกุล เบญจศกจุลศักราชหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ตรงกับวันที่หกธันวาคมพศสองพันสี่ร้อยหก และโปรดเกล้าตั้งท้าวธรรมกิติกาจุมมณีเป็นพระบำรุงราชจุมมณี เจ้าเมืองพิบูลมังสาหารคนแรก และให้ท้าวโพธิสาราชเสือ เป็นอุปหาสวงเล็บอุปราช และให้ท้าวศรีฐาน สางเป็นราชวงศ์และให้ท้าวขัตติยะผูเป็นราชบุตร ขึ้นกับเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศสราช ความภาคภูมิใจ ต่อบรรพบุรุษ หน่วยงานราชการทุกหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน พ่อค้า ประชาชนชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร ได้ร่วมกันสดุดีเชิดชูเกียรติ รำลึกถึงแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษพระบำรุงราษฎร์จูมณี โดยการแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของชาวอำเภอพิบูลมังสาหารอย่างแท้จริง ให้เด็ก เยาวชน ประชาชนชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร รุ่นลูก รุ่นหลาน ได้รำลึก ถึงเรียนรู้ถ่ายทอดประวัติความเป็นมา ของพระบำรุงราษฎร์จูมมณีผู้ก่อตั้ง เมืองพิบูลมังสาหารสืบไป